สวัสดีครับท่านผู้ชม จุงกะแมวบองโปนกรุ๊ปกรุ๊ปเคลียนะครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่าน และก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel <laughs> พูดผิดไปหน่อยครับ ลิ้นพันกันไปเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาดูลอบครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ใส่ไว้สองหลังติดกันเลย หรือว่าจะมีปลาวิ่งเข้าลอบบ้างหรือเปล่า ลอบผมเป็นทั้งลอบปลานิลทั้งปลาช่อนนะครับ ปลาอะไรก็เข้าครับตะพึดตะพือเลยพี่น้องเดี๋ยวพาไปชมกันเด้อ ไปนี่ครับอุปกรณ์ของผม โอ้ย มีบนอปลา ที่เห็นปลามันขึ้น ครับ แต่รอจังหวะเผื่อหน้าฝนอู้ เตะไม้ เผื่อฝนตกหนักๆปลามันจะวิ่ง เข้ามาเล่นฝั่ง เผื่อเข้าอ่ะพี่น้อง นี่ครับลอบผมอยู่ ด้านหน้านี่เองน้ำยังร้อนเลย อุ้ยเต่าพี่น้องอุ้ยตายไปแล้ว เต่าสองตัวเลย เอาเข้าเต่า ดูหลังนี้ เต่าอีกโอ้ยนี่ครับมีแต่เต่าเลยครับ ปลาไม่มีนะครับผม มีแต่เต่าเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอาเต่าออกก่อนครับ นะครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินั่นเอง พี่น้องประมาณ ครับเดี๋ยวรอ หน้าฝนหลากๆนู่นแหละครับน้ำหลากน่าจะ ปลามันจะวิ่งในช่วงหน้านู่นแหละครับ ช่วงนี้ก็กระปิดกระปอยหน่อยนะครับผม อ่ะดูบรรยากาศเอาละกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวอุ๊ยตับไปปล่อยเต่ากันครับ คืนสู่ธรรมชาติเด้อพี่น้อง ครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม